ต้องบอกว่ามากับพี่เกียร์ไม่เคยอดอยากแต่ต้องอดทนแต่ต้องอดทนเพราะอะไรจ๊ะอิ่มแค่ไหนก็ห้ามแหกปากร้องจ้ะเราก็กินไปเรื่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไงจ๊ะอิ่มจ้ะบอกแล้วว่าท้องจะแตกห้ามแหกปากจ้ะ อันนี้คือไม่ได้บอกโต้งเลยนะบอกตัวเองนี่แหละ สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ Channel เกียแซบนะจ๊ะ
เกี้ยแซบ
วันนี้บรรยากาศคึกคักมากนะคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าอะไรวะพี่เกียกลับมาที่เยาวราชอีกแล้วใช่ฉันกลับมาที่เยาวราชอีกแล้วเพราะว่าจริงๆเยาวราชอ่ะมันจะแบบมีพื้นที่ที่แบบเยอะมากของกินหลายซอกหลายซอยมากมีทั้งทรงวาดมีทั้งตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราจะใช้ชื่อ One Day Eat แต่ว่าเป็นตอนว่าแปลงนามและถนนพลับพลาไชยเพราะว่ามันแบบเข้าซอยแปลงนามใช่ป่ะกินสัก 2-3 ร้านกรุบกริบไปอยู่ตรงแยกแปลงนามแล้วตรงไปถนนพลับพลาไชยมีของกินเยอะแยะเป็นเส้นตรงเดินตรงอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจทำทรงวาดทำตรงนู้นทำตรงนี้วรจักรอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบแยกโซนไปเลยสำหรับเยาวราชเพราะว่าเยาวราชที่เราทำผ่านมามันจะเดินไปเดินมาสเปะสปะใช่ไหมวันนี้โฟกัสเป็นโซนๆเวลาไปหาอะไรกินจะได้เดินง่ายๆดีไหมแล้วก็พี่เกียร์จอดรถที่ห้างแอมไชน่าที่อยู่ตรงข้างหลังตรงถนนเจริญกรุงจอดแล้วก็สแตมป์บัตรซื้อของไปอะไรอย่างนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าก็คือร้านแรกอ่ะน่าจะต้องเป็นข้าวหมูแดงเสียเหล่ายี่ห้อแต่เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วก็คือแบบว่าเลยนะคนเยอะมากแล้วก็คือมีขนมจีบแปเซียอยู่ในซอยนี้เหมือนกันไปเริ่มต้นที่ข้าวหมูแดงเลยดีกว่าเขาบอกร้านนี้เป็นตำนานมีเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วไข่เป็นสีดำวันนี้มากับโต้งไข่ดำไหมไม่ถามว่ากินไข่ดำไหมแกคิดอะไรเนี่ยฉันไม่ได้คิดอะไรอ่ะไปกินข้าวหมูแดงไข่ดำไป เธอเขาบอกว่าเสียเหล่ายี่ห้อที่เขาเขียนไว้นะก็คือแบบข้าวหมูแดงแปลงนามเจ้าเก่าขายมาแล้ว60กว่าปีเลยอย่างนี้แล้วเขาแบบเริ่มต้นแบบข้าวหมูแดงอ่ะ50 บาทไม่ใส่ไข่นะกรอบล้วน50 บาทไม่ใส่ไข่เหมือนกันแต่ฉันไม่สามารถที่จะสั่งธรรมดาได้ฉันต้องสั่งไปเลยจ้ะเขาเรียกเมนูว่าหรูหราคือพิเศษของพิเศษอีก120 บาทได้จ้ะเอาหรูหรานะครับ120อ่ะเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนเรื่องพิเศษขอให้บอก เธอมันน่ากินมาก คือจานดูเหมือนจะเล็ก แต่ว่าให้มันแน่นให้มาจุก แล้วคือแบบเธอดูเขาเรียงแบบหมูแดง หมูกรอบกุนเชียงแบบสวยงาม เธอเห็นป่ะ เห็นว่าเนี่ย นี่หมูกรอบกับหมูแดงแล้วเธอหันมาดูฝั่งที่เป็นกุนเชียงนี่ นี่กุนเชียงดูน่ากินมากเราให้แน่นอยู่นะแล้วไข่ดำนี่เห็นป่ะเป็นไข่ดำเห็นป่ะสีดำ อันเนี้ยโบราณจริงโบราณจริงๆชิมกันเลยดีกว่ามาขอชิมตรงหมูแดงก่อนนะ หมูแดงมีความนุ่มแต่แน่นเหมือนใช้สันในไม่มีความมันเลยอะหมูแดงถือว่าทำได้ดีเลยแล้วน้ำอะมีความแบบหวานเค็มแต่นัวคือรสกำลังดีไม่เค็มจัดจ้านเกินไปคือเหมือนกินได้เรื่อยๆอะ แต่อยากให้ข้าวเม็ดร่วนกว่านี้ชอบข้าวแบบสวยๆเม็ดร่วนๆหนึบๆน้ำอร่อยว่ะน้ำราดอร่อยมาที่หมูกรอบหมูกรอบนี่ และนี่คือหมูกรอบจ้า เป็นชั้นๆจ้า หมูกรอบแบบ ไม่ได้เนื้อล้วนมันก็คือฉ่ำกำลังดีหนังกรอบแบบผิวๆเนื้อนุ่มมากเฮ้ยร้านนี้คือ ข้าวหมูแดงอร่อยน้ำอร่อยเลยใครชอบกินแบบเนื้อแบบเนื้อล้วนๆนะนุ่มแห้งแล้วก็ไม่มันด้วยกุนเชียงกุนเชียง ร้านนี้ถือว่าอร่อยเลยเธอนี่ เครื่องเขาอร่อยหมดเลยหมูแดงดีขนาดเป็นคนที่ชอบกินหมูแดงน้อยมากเพราะว่าไม่ชอบความแห้งหรือบางทีแบบหมูแดงมันไม่นุ่มมากอันนี้นุ่มแน่นนุ่มแน่นแล้วก็แบบว่านุ่มเลยแล้วคืออร่อยไม่มันหมูกรอบฉ่ำกรอบผิวๆมันกับหนังอะมันกับอะไรนะไม่มันกับหนังมันกับเนื้อกำลังดีที่ฉันชอบที่สุดคือน้ำอร่อยและนี่คือไข่ดำกินไข่บำรุงไข่แล้วไข่ดำด้วย จริงๆอ่ะมันก็คือไข่ต้มยางมะตูมประมาณนึงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือไอ้ตรงขอบดำๆอ่ะมันเหมือนไม่กินสมุนไพรมันเหมือนกินต้มอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอันเนี้ยน่าจะทำยากอยู่นะเพราะปกติถ้าเกิดจะต้มแบบให้ขอบมันดำๆหรือไข่ขาวมันแข็งๆอ่ะไข่แดงมักจะสุกแต่นี่ไข่แดงเป็นแบบมะตูมมะตูมแบบเยิ้มๆอยู่เลยอ่ะถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่มากินได้แล้วคนเยอะเยอะมากซื้อห่อกลับบ้านนะเข้าคิวจะนั่งกินที่ร้านก็เข้าคิวราคาเริ่มตั้งแต่50 บาทนะมานั่งกินได้จริงๆเขามีเกี๊ยวกุ้งน้ำนะแต่ว่าวันนี้ฉันกะว่าจะกินหลายร้านก็เลยแบบร้านละนิดร้านละหน่อยเอาแบบกินแบบกรุบกริบกรุบกริบของฉันก่อนงั้นร้านแรกเสียเหล่ายี่ห้อข้าวหมูแดงมากินได้ถือว่าอร่อยวันนี้เป็น One Day Eat เยาวราชภาคแปลงนามถึงถนนพลับพลาไชยภาคกลางวันนะสักประมาณเที่ยงไปแล้วบ่ายๆไปแล้วกำลังดีมาเช้าร้านยังไม่ค่อยเปิดกัน เธอร้านที่2อ่ะไม่ได้ไกลจากข้าวหมูแดงเสียเหล่ายี่ห้อเลยก็คือขนมจีบแปะเซียอยู่ตรงวัดมงคลสมาคมเธอแล้วก็คืออันเนี้ยคือขนมจีบอร่อยมากซึ่งจริงๆมีอยู่ร้านที่แบบฉันซื้อประจำอยู่ประมาณ2ร้านคือแปะเซียนี่แหละกับอาเหลียงตรงแถวๆท่าน้ำราชวงศ์และร้านเนี้ยบางทีอยากกินขนาดไหนรู้ว่าอยู่วัชรพลจ้ะสั่งให้ไปส่ง300ลูกจากเนี้ยจากที่นี่แหละเยาวราชนี่แหละไปวัชรพลแกค่าส่งแบบขนมจีบแบบว่าจะแบบว่ามันไม่กี่ร้อยค่าส่งคือมหาศาลแต่อยากกินแล้วดูเม็ดเล็กๆน่ารักเห็นปะ คืออร่อยนะขนมจีบเขาอร่อยมากแล้วเป็นขนมจีบไร้มันเธอ นี่ เห็นไหมแล้วลูกเล็กไงเพราะฉะนั้นลูกเล็กคือยังไงจ๊ะ3ลูกจ้ะ พร้อมไหมจ๊ะพร้อมนะจ๊ะอามา มีความสุขตัวน้ำส้มอ่ะเปรี้ยวๆเผ็ดๆกำลังดีก็คือตัวหมูอ่ะไม่มีมันเธอหอมหอมกลิ่นน้ำมันงากระเทียมเจียวดีแล้วไงให้เกสซื้อกลับบ้านด้วยให้เกสช่วยถือแล้วดูเกสถือนู่นนู่นนู่นเห็นปะ250 ลูก250 ลูกจ้ะพี่เกียร์1กล่องต้ง1กล่องแล้วก็เกส1กล่องเนี่ยดูดิเห็นป่ะ น่ากินบ้าเนี่ยให้ดู ขนมจีบ3ลูกนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งในแปลงนามที่เวลามาต้องกินเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บไม่ได้มีแต่แบบอยู่ตรงริมถนนที่เด็ดๆในซอยนี้ก็มีเด็ดๆก๋วยจั๊บ3วันเคยได้ยินป่ะวันนี้เปิดป่ะ ร้านนี้ก็คือต้นตำรับก๋วยจั๊บ3วันที่เคยได้ยินกันแล้วก็คือเปิดตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เอาเป็นก๋วยจั๊บเลยแล้วกันนะไม่ให้เสียเวลาเอาเป็นก๋วยจั๊บธรรมดา60พิเศษ80 บาทเอา80เลยครับเครื่องเยอะเส้นไม่ต้องเยอะเดี๋ยวอ้วนเอาหมูกรอบเอาลิ้นเอาไส้อ่อน3อย่างพอครับชามหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหมูกรอบจานหนึ่งนะครับกินที่โต๊ะหมูกรอบเท่าไหร่ครับหมูกรอบ80เดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวดูเขาทำนะแล้วฉันไปนั่งรอกินอย่างเดียว มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือไม่น้อยเลยเหมือนกันอันนี้คือ80 บาทเธอแล้วหมูกรอบก็สับชิ้นใหญ่อยู่เธอเนี่ยดูเนี่ยเห็นนะ ชิ้นใหญ่เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นนะอลังอลังอยู่นี่แล้วก็นี่ไส้อ่อนไส้อ่อนไส้อ่อนของโปรดฉันนี่ แล้วตามด้วยเลยจ้าลิ้นจ้าลิ้นลิ้นนี่คือสิ่งที่โปรดปรานที่สุดใน3โลกในบรรดาเครื่องในทั้งหมดแล้วก็อะไรจ้าอะไรจ้าอันเนี้ยไม่ได้อยากกินอันนี้โต้งบอกว่าอยากกินก็เลยสั่งให้โต้งโต้งบอกว่ามากับพี่เกียร์ไม่เคยอดอยากแต่ต้องอดทนแต่ต้องอดทนเพราะอะไรจ๊ะอิ่มแค่ไหนก็ห้ามแหกปากร้องจ้าต้องมากับฉันต้องกินเท่านั้นจ้าอันนี้คือหมูกรอบจ้า จุกๆจ้าอันนี้80 บาท จิ้มซีอิ๊วหวานนะ โอเคงั้นมาชิมน้ำซุปกันเลยดีกว่ามา จริงๆแล้วก็มีความเผ็ดร้อนประมาณนึงนะหอมกลิ่นแบบเครื่องเทศค่อนข้างจะชัดแต่เหมือนเดิมเลยอ่ะกินก๋วยจั๊บร้านไหนก็ตามอ่ะก็ต้องสาดพริกไทยเพิ่มอยู่ดีเพราะรู้สึกว่ามันเผ็ดได้กว่านี้อีกฉันสาดพริกไทยก่อนนะ พริกไทยเยอะๆคือจบจริงๆฉันชอบแบบฉันไม่รู้อะไรเวลากินก๋วยจั๊บอะชอบสาดพริกไทยคือแบบถ้าขาดพริกไทยชีวิตที่ฉันไม่มีความสุขกับก๋วยจั๊บชิมเส้นชิมเส้น เส้นก็ผ่านนะมีความนุ่มหนึบหนึบหนึบแบบเส้นดีๆเลยจริงๆหมูกรอบหมูกรอบนี่หมูกรอบจ้า ร้อน เยาวราชอ่ะก๋วยจั๊บอ่ะจริงๆนะกินได้เกือบทุกร้านเลยอ่ะฉันว่าอร่อยเลยอ่ะร้านเลยนะจริงๆไส้อ่อนนะไส้อ่อน ไส้อ่อนจ้ากินกับเส้นนี่ ไส้อ่อนดีเครื่องในเลยไม่สาบไม่คาวนุ่มนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มอร่อยเลยลิ้นสิ่งที่ happy ของฉันนี่ ลิ้นหนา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  เครื่องในดีหมดเลยอ่ะเครื่องในนุ่มเด้งเปื่อยเปื่อยไม่ได้ด้วยนะเปื่อยแบบละมุนอ่ะคือนุ่มกัดเข้าไปนุ่มหมดเลยทั้งไส้ทั้งลิ้นน่ะดีหมดเลยอ่ะจริงๆมาชิมที่หมูกรอบกันมาก่อนที่จะแบบโซโล่แล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนร้านสักทีดึงมาหมูกรอบจิ้มซีอิ๊วหวานมาเลยจ้า2 ชิ้นนะ2 ชิ้นนะจะได้จบๆดีไหม นี่จิ้มเลยจ้า ลิ้นป่ะ กรอบกรอบอยู่หมูกรอบคือถือว่ากรอบอร่อยอยู่เยาวราชอ่ะฉันว่าทำหมูกรอบดีกับทุกร้านเลยแต่ร้านนี้ข้อดีคืออะไรตัวน้ำซุปกลมกล่อมแล้วสาดพริกไทยสำหรับคนชอบกินพริกไทยคือจบเครื่องในโคตรดีเครื่องในนุ่มเด้งแล้วก็คือแบบกำลังดีแล้วก็คือแบบไม่สาบไม่คาวอร่อยมากจริงอ่ะขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเส้นตรงที่เจริญกรุงที่จะไปแบบแยกแปลงนามละจะค่อยๆแบบขยับขยับเข้าไปที่ถนนพลับพลาไชย เมื่อเช้าพี่เกียร์จอดรถตรงนี้ตรงแอมไชน่าตรงนี้ตรงห้างตรงนี้ใช่ป่ะแต่ตรงนี้อยู่ตรงแยกแปลงนามเดินมาขวานิดนึงจากซอยแปลงนามใช่ป่ะก่อนที่จะเข้าถนนพลับพลาไชยเมื่อเช้าเห็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกแล้วดูน่ากินน่าจะเป็นร้านใหม่แล้วก็คือช่วงนี้เห็นฮิตไงก๋วยเตี๋ยวคลุกก็เลยแบบต้องลองสักนิดนึงเดี๋ยวกินง่ายๆเบาๆหนึ่งจานแล้วเดี๋ยวเข้าไปถนนพลับพลาไชยสัก2ร้านก็6ร้านแล้วนะเธอวันนี้เอาเรื่องอยู่นะอ่ะเข้าไปในร้านนี้เลยดีกว่าป่ะร้านชามก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกไปจ้ะ เธอแล้วร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกคือน่ากินมากแล้วเขาไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะเขาจะแบบมีพวกเกี๊ยวทอดเกี๊ยวกุ้งนึ่งยำเกี๊ยวกุ้งหมูลวกขนมปังหน้าหมูข้าวซอยไก่ยังมีเลยแต่ว่าอย่างที่บอกคือเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงถนนพลับพลาไชยอีกสัก2ร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ร้านที่4แล้วใช่ป่ะเอาแบบกรุบกริบชามเดียวให้เห็นแบบว่าเดินเดินร้านไหนมีอะไรความหลากหลายจะได้กินได้หลายร้านหน่อยเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกเลยเป็น signature ร้านเขานะเอาเป็นเส้นเล็กนะครับชามหนึ่งคือ75 บาทได้เอาชามเดียวแล้วเดี๋ยวนั่งกินตรงนี้แหละนะโอเคแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหน เอายังเอาถ่ายแล้วอีกแล้วทำไมชอบถ่ายตลอดเลยไม่บอกฉันวะแล้วก็คือมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือถือว่าน่ากินอยู่ตอนแรกคิดว่าเออ75ราคาสูงแต่พอดูจากเครื่องแล้วพอดูจากของที่ให้ก็โอเคนะไม่น้อยนะเนี่ยดูอลังอยู่นี่เห็นป่ะน่ากินอันนี้จะเป็นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นกุ้งสักอย่างเนี่ยมีเกี๊ยวเห็นป่ะมีลูกชิ้นหมูน่าจะหมูแหละแบบหมูสับแล้วเส้น อ๋อลูกชิ้นมีข้างในมีอีกนี่ฉันลองดึงเส้นให้ดูก่อนนะเดี๋ยวขอวางก่อนขอวางก่อน ตอนนี้จะบอกเลยว่าไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวคลุกเส้นคลุกเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอยู่นะเราก็ตามกระแสนิยมนิดนึงนี่น่ากินนะน่ากินอยู่มีหมูหมักด้วยเธอนี่มีหมูสไลด์หมักนี่ ชอบแบบความเส้นเล็กคลุกๆอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกแบบว่ามันคือแบบ ที่สุดถ้าจะสั่งสำหรับฉันนะคือถ้าเกิดเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะรู้สึกว่ามันเหมาะกับเส้นเล็กกับเส้นหมี่เพราะมันจะดูดน้ำเข้าไปแต่ถ้าเป็นบะหมี่มันอาจจะไม่ดูดน้ำแล้วกลิ่นไข่อาจจะติดกับกลิ่นซีอิ๊วค่อนข้างชัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเกสนั่งพยักหน้างึกงึกงึกไม่กินนะชอบเส้นเล็กเหมือนกันกินไหม ไม่เอา ฉันจะกินเองมาดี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  เส้นอ่ะอร่อยลวกดีหนึบเส้นหนึบแล้วคือตัวน้ำอ่ะมันไม่ได้จัดจ้านโดดนะแต่มันมีความกลมกล่อมมันมีเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วหอมกลิ่นซีอิ๊วเฮ้ยอันนี้คือทำเส้นคลุกได้อร่อยเลยจริงๆจริงๆลองชิมกับลูกชิ้นดูนี่ ลูกชิ้นก็ดีนะลูกชิ้นเนื้อ
หมูปะคะ
หมูและแป้งด้วยรู้สึกแบบเป็นหมูหมูเลยอ่ะจริงๆเอาอีกคำอีกคำอีกคำนึงกินกับหมูหมูสไลด์หมูสไลด์นี่ ดูดิเห็นป่ะความเหนียวหนึบของเส้นดึงๆอยู่ หมูก็ดีหมูสไลด์นุ่มคือแบบว่าร้านเนี้ย พี่เกียวว่าน่าจะเป็นร้านใหม่ไม่ใช่ร้านแบบเก่าแก่แต่รสมือถือว่าดีเลยแล้วก็คือตัวเส้นคลุกอะกำลังดีแนะนำนะน่าจะต้องเป็นเส้นเล็กหรือเส้นหมี่แล้วเส้นมันบอกว่าดูดน้ำแล้วน้ำแบบมีความเผ็ดด้วยนะแต่เผ็ดไม่ได้แบบเผ็ดเวอร์วังนะมันคือจะแบบอมหมดทุกรสเลยคือมันกลมทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดเอาเป็นว่าเห็นป่ะเราก็กินไปเรื่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไงจ๊ะอิ่มจ้ะบอกแล้วว่าท้องจะแตกห้ามแหกปากจ้ะ อันนี้คือไม่ได้บอกโต้งเลยนะบอกตัวเองนี่แหละขอกินก่อนนะโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านถัดไปอันนี้ร้านที่4แล้วลงแปะเซียด้วยใช่ร้านที่4แล้วจ้ามา อุ้ย กากหมู ดีชอบเส้นเส้นดี มาถึงร้านที่ 5 ใช่ เดินจากแยกแปลงนามเข้ามาที่เรียกว่าถนนพระพาชัยใช่ป่ะ ตรงนี้คือเป็นแยกถนนพระพาชัยกับแยกเลยนะถนนสันติภาพเธอ แล้วก็อันเนี้ยเป็นร้านใหม่ แต่ว่าเขามีแบบสูตรดั้งเดิมของเขา แล้วก็คือจริงๆตอนแรกมานั่งร้านเนี้ยที่เห็นคือเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะแอร์เย็น เพราะเหมือนจะแบบแอร์แบบคือเย็นมากอะเห็นจากไกลๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกรุบกริบ แล้วประเด็นคือเราพอมาถึงหน้าร้านเสร็จข้าวไก่อบหม้อดินอย่างเงี้ยเห็นเมนูเงี้ยคือเมนูหม้อดินที่แบบดูจีนๆน่ากินมาก แล้วดูแบบมีแบบข้าวอบหนำเลียบกะว่าเดี๋ยวจะซื้อฝากแม่แล้วเดี๋ยวเขาไปนั่งดูว่ามีอะไร คือจริงๆแถวเนี้ยทั้งร้านใหม่ร้านเก่ามันมี story แล้วก็มันมีแบบเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยคิดดูดิตั้งแต่แปลงนามถึงเนี้ย5ร้านแล้วอะจริงๆอะยังเก็บไม่หมดเลยเธอยังมีอีกเยอะเลยอะนี่ขนาดนี่ร้านเจชุงเนี่ยเกียบอีจำได้ป่ะที่มากับน้องโบน้องอีมาที่ถ่ายวัดมังกรอะเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะถ้าเกิดใครอยากกินอะมากินได้เนี่ยเจ๊ชุงเนี่ยเกี๊ยมอีอยู่ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยื้องๆในมงหอยทอดอยู่เยื้องๆเคลพอตคิงนี่แหละที่เราจะไปเข้าไปกินข้าวอบหม้อดินเข้าไปเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูซิว่ามันมีอะไรน่ากินบ้างเพราะว่าอยากกินอะไรจีนๆเพราะอะไรจะซื้อกลับบ้านฝากแม่เพราะแม่ชอบอย่างนี้พวกข้าวอบหม้อดินเงี้ยนางปลื้มอ่ะเข้าไปเลยดีกว่าแต่จุดประสงค์แรกคืออะไรจ๊ะกลับไปที่เย็นจ้ะ พร้อมไหม พร้อมยังพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้ตากล้องทุกคนอ่ะไม่เคยบอกเลยว่าจะถ่ายกดแล้วก็ให้ฉันแบบรออยู่นั่นแหละอ่ะมานี่ละ <laughs> แล้วเหมือนเหวี่ยงตากล้องเหวี่ยงตากล้องเสร็จสั่งอาหารต่อจ้ะของพี่เกียนี่คือจริงๆแล้วร้านเนี่ยเขามีราคาตั้งแต่แบบ90 บาทขึ้นไปนะเป็นข้าวอบหม้อดินอ่ะซึ่งจริงๆแล้วคือแบบมีจนถึงแบบ 400-500 เลยคือ300กว่าบาทอย่างเงี้ยหรือแบบ 400-500 คือมันเป็นแบบว่าพรีเมียมนิดนึงเป็นข้าวแบบผัด XO เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้รู้ว่าเอ้ยมาในละแวกเยาวราชหรือเป็นร้านดีๆอย่างเงี้ยเป็นร้านแบบข้าวอบหม้อดินอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีราคาแบบ budget ที่แบบอร่อยแล้วก็ราคาไม่แรงนะของเกรซเกรซบอกเกรซอยากกินอันนี้ของมันเดี๋ยวโชว์ให้ดูข้าวไก่อบหม้อดินอันนี้120 บาทใช่ไหมครับเอาอันนึงนะเขาจะมีไก่มีเห็ดแล้วก็มีกุนเชียงของพี่เกียเอาถูกที่สุดเลยเพื่อจะขิงเกสว่าฉันกินของถูกเป็นก็คือข้าวหมูอบซอส claypot ครับอันนี้90 บาทเองราคาดีด้วยนะแล้วก็2อย่างพอแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวสั่งอะไรกินเล่นกันเอาเป็นนี่ดีกว่าเป็นแฮกเกินกุ้งอันนี้เนื้อกุ้งเด้งทอดกรอบทานคู่น้ำจิ้มบ๊วย220 บาทนะกับแปะกล้วยคั่วเกลืออันนี้100อันนี้คือ request เกสบอกอยากกินอ๋อเกสไม่ต้องบอกพี่ก็จะกินอยู่แล้วอันนี้นะงั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่สั่งกลับบ้านทีเดียวเลยได้ไหมพี่เอานี่ไอ้ข้าวอบน้ำเล็ดหมูสับเป็นหม้อดินนะอันนี้สั่งกลับบ้านอันนี้เอาไปฝากแม่ซึ่งราคา130เองเธอ130เองราคาไม่แรงอ่ะโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนนะจ๊ะ มาเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็คือชามไม่ได้เล็กนะไอ้90 กับ 120 ที่เป็นข้าวอบหม้อดินน่ะคือ90 ของพี่เกียร์ที่เป็นหมูอบซอส claypot กับของเกรซเป็นข้าวอบไก่ใช่ป่ะดูของฉันก่อนอันนี้อ่ะไม่ค่อยร้อนละเมื่อกี้ตอนมาโอ้โหควันพวยพุ่งอันนี้คือซอสฉ่ำๆเธอดูดิเห็นป่ะ อันนี้คือ90 บาทอันนี้อิ่มจุกอยู่นะราคาดีเธอเดินเข้ามาเลยมงหอยทอดมานิดเดียวที่ดีคืออะไรเหมือนตอนที่บอกหน้าร้านแอร์เย็น <laughs> จริงๆอันแรกเลยคือร้านอาหารละแวกในเยาวราชหาแอร์น้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านตำนานแต่นี่คือเป็นสูตรโบราณสูตรตำนานแต่เป็นร้านห้องแอร์เป็นร้านใหม่ๆมาที่ของเกรซก็คือข้าวอบไก่หม้อดิน <laughs> ใช่ เกือบจำชื่อไม่ได้มาก็น่ากินอยู่น่ากินอยู่ แล้วเขาก็จะมีซอสที่เป็นคล้ายๆซีอิ๊วดำเนาะออกซีอิ๊วดำหวานอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ราดได้เลยเขาบอกให้ราดแบบกินมันก็จะสไตล์จีนๆนะเค็มๆหวานๆอันนี้เดี๋ยวราดให้เกสแล้วเดี๋ยวชิมมาราดก่อนนะ น่ากินมาก เมื่อกี้เกตตะโกนเข้ากล้องมาว่าพอได้แล้วหยุดราดเดี๋ยวนี้พอแต่มือฉันอะไม่วางมือเลยฉันเป็นคนชอบกินซีอิ๊วหวานเลยแกนึกออกว่าแล้วก็คืออันนี้คือข้าวหมูดินของเกส120ก็ไม่แพงนะอันนี้ไม่แพงนะและอันนี้คือแปะก๊วยคั่วเกลือนี่ โต้งบอกว่าพี่มันกินแล้วฉลาดจริงเหรอใช่โต้งผมขอเม็ดนึงอย่ากินเลยมึง <laughs> จริงๆจริงๆอย่ากินเลยเดี๋ยวพูดไม่พอเขาก็จะว่าฉันนี่อีกเลยอย่างนี้อ่ะอันนี้คือแปะกวยคั่วเกลือนะและอันนี้เขาบอกว่าที่จะต้องสั่งในร้านนี้ก็คือแฮกกึนอันนี้เหมือนจะเป็นกุ้งแท้ๆมันประมาณ220เพราะฉะนั้นกุ้งไม่มีถูกอยู่แล้วจ้าคือต้องไปใช้กุ้งฝอยอาจารย์มันถึงจะถูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือกุ้งเด้งๆตีแน่นๆเนื้อกุ้งล้วนๆจ้ะกินกับน้ำจิ้มบ๊วยหรือบวยกอ แอบชิมของเกรซนิดนึงเพราะว่าจะได้คืนให้เกรซไปชิมต่อพี่เกียแบบขอชิมนิดนึงแต่ราดเขาเต็มที่เลยนะเป็นคนราดให้เขาเต็มที่เลยนะแต่ว่าของเกรซพี่ไม่ยุ่งแต่ราดให้เขาด้วยมา โอ้ควันฉุยควันแบบแล้วข้าวอบดูดีมากอ่ะคือตัวข้าวอบแบบดูดีเลยขอชิมข้าวก่อนได้ป่ะแล้วเดี๋ยวค่อยตามด้วยไก่นะคือชอบข้าวอย่างนี้เลยเธอถ้าเกิดใครตามฉันมาเธอจะรู้ว่าฉันเป็นคนชอบข้าวที่แบบไม่แตกปลายเหมือนผมต้องไม่แตกปลายข้าวก็เช่นกันต้องไม่แตกปลายต้องเป็นเม็ดร่วนๆอย่างนี้นี่ ขนาดข้าวเหนียวมูนฉันยังกินข้าวอย่างนี้เลยอ่ะ ข้าวดีมากหอมกลิ่นอวนแบบด้วยความหอมของแบบความอบอ่ะแล้วคือไอ้ซีอิ๊วหวานที่เราไม่ได้ทำให้เสียรสชาตินะตัวข้าวยังมีความหอมอยู่ตัวซีอิ๊วหวานมันแค่ชูรสขึ้นมาให้มันมีความเค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยชิมไก่ชิมไก่ นี่ ชิ้นบักเอกนี่ ว้าว สะโพกเธอตอนแรกเขาจะเอาอกไก่คุยกับเคสอกไก่หรือเปล่านะสะโพกเนื้อเด้งนุ่มหนึบที่สำคัญไม่มีหนังแล้วหอมกลิ่นขิงมันมีกลิ่นขิงอ้วนๆซึ่งแบบว่าคือชอบความกลิ่นขิงมันจีนจีนอ่ะจริงๆเหมือนเคี้ยวอากงอยู่ในปากตอนนี้เนื้ออากงแบบหนึบหนับหนึบหนับอยู่ในปากจริงๆมาต่อที่ของฉันข้าวหมูอบซอสเคลพอตมา แน่นๆจุกๆนี่ ซอสอะหวานนำแต่มันมีความหอมเหมือนซอสจีนๆอะไรสักอย่างหนึ่งบอกไม่ถูกแล้วก็มีความอมเปรี้ยวจางๆมันเหมือนกลิ่นอารมณ์คล้ายๆเหมือนกินแบบกลิ่นบ๊วยกลิ่นอะไรเบาๆอ่ะตัวหมูนุ่มมากตัวข้าวไม่ต้องพูดถึงตัวข้าวเขาหุงดีอยู่แล้วคืออันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่สั่งได้อันนี้90 บาทเธอมาชิมที่แฮกกึนแฮกกึนจากกุ้งเด้งๆจากแล้วคือแบบว่าโอ้โหเนื้อแน่นมากเธอเห็นปะ ชิมทีละครึ่งก่อนนะกลัวลวกปาก ฉ่ำจุยส์แล้วกุ้งเด้งมาก กุ้งเป็นกุ้งจริงจังมากเฮ้ยกุ้งอร่อยแฮกกินอร่อยเลย แฮกกินอร่อยจริงๆคือกุ้งเมื่อกี้กับมันยังมีความแบบจุยจุยส์แบบความมีน้ำน้ำนิดนึงเบาๆแต่ข้างนอกแห้ง เด้งเด้งสู้ฟันเหมือนกุ้งยังไม่ตายเด้งดึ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 งในปากมาที่แปะก๊วยคั่วเกลือจะได้กินจริงจังจะได้แบบไปปิดจบ vlog เลยเพราะตอนแรกกะว่าจะอีก2ร้านมาร้านนี้เสร็จปุ๊บ4อย่างอ่ะฉันหยุดก็ได้เดี๋ยวข้ามไปตรงข้ามมันมีร้านขนมเปี๊ยะเดี๋ยวไปซื้อฝากกลับบ้านให้แม่เพราะแม่ชอบกินขนมเปี๊ยะแปะก๊วยคั่วเกลือ แปะก๊วยอ่ะความรู้สึกนะมันเหมือนแปะก๊วยที่เขาแบบมีความต้มหวานเบาๆแบบหวานจางๆเลยนะมันมีความหวานของตัวแปะก๊วยอยู่แล้วความเค็มอ่ะมันไม่ได้เค็มเวอร์วังเพราะบางร้านอ่ะเค็มแบบเค็มๆอ่ะเอาจริงๆเคี้ยวไปยังบางทีมันเกล็ดเกลืออยู่เลยอ่ะแต่นี่คือแบบว่าหอมละมุนแล้วที่ดีคืออะไรมีความหอมแบบกระเทียมเจียวอ่ะฉันรู้สึกมันแปลกตรงที่มีกระเทียมเจียวแต่มันเข้ากันไหมเข้ากันเนี่ยดูดิ เห็นป่ะ เฮ้ยถ้าคนชอบกินแปะก๊วยสั่งเลยเธอ เนี่ยไม่เห็นหรอไม่หยุดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเพราะวันนี้5ร้านตั้งแต่แปลงนามมาจนถึงถนนพลับพลาไชยอะไรเงี้ยพลับพลาไชยได้มีร้านเดียวแล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านอีกหนึ่งก็ happy สนุกสนานอิ่มเอมเปรมปรีอาหารอร่อยจริงๆแล้วร้านในตำนานก็หลายร้านถึงร้านบางร้านจะเป็นร้านใหม่แต่สูตรเขาเป็นสูตรในตำนานเหมือนกันอะไรอย่างนี้งั้นขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันเอาจริงจังแล้วนะ เธออันนี้คืออยู่ตรงข้ามร้านเคลพอตคิงเลยคือกำลังจะปิดจบ vlog แต่เผอิญเหลือบมาก็คือนี่ร้านนี้เลยร้านเจ้าเก่าเลยง่วนฮะเสงอันนี้ก็คือจะเป็นร้านที่แบบว่าขายขนมเปี๊ยะซึ่งแม่ฉันน่าจะชอบซึ่งฉันไม่เคยกินแต่ฉันก็บอกว่าซื้ออยากที่แม่อยากกินไปแล้วกันเนาะเอาหมูกุ้งครับหมูกุ้งเอาให้3หู้ยูนี่คือจะเป็นแนวเต้าหู้ยี้ใช่ไหมครับเอาให้3เหมือนกันอันนี้ชิ้นละ10 บาทเองเธอแล้วก็อะไรดีถั่วเค็มไหมถั่วเค็มอีก3เป็น9ชิ้นละใช่ไหมแล้วก็อันนี้แม่ต้องชอบพูดเลยจูชังเปี้ยคือบางร้านหรือบางทีบางช่วงที่มีงานแบบว่าไหว้อะไรเงี้ยเขาจะมีใส่ไข่เค็มด้วยโดยปกติแต่ว่าบางร้านก็จะไม่ได้ใส่ไข่เค็มเลยอย่างนี้เนี่ยจูชังเปี้ยเอามันจะเป็นเหมือนหมูเค็มเบคอนอะไรอยู่ข้างในกรุบๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้แม่ชอบ10 บาทเหมือนกันเอาอย่างละ3เลยครับกล่องหนึ่ง12 ชิ้นเนาะเอาแค่นี้พอก่อนนะแล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านฝากแม่แล้วจะได้ปิดจบ vlog กันนะจ๊ะ อันนี้ขนมเปี๊ยะที่แม่ชอบแล้วก็นี่แม่น่าจะชอบตุบตับตุบตับนี่นี่นี่อันนี้ห่อละ100 บาทมี3แท่งใช่ไหมครับเอาไปอันหนึ่งทั้งหมด220โอเคครับ นี่ครับขอบคุณครับ ได้ของฝากแม่แล้วมานี้มาแปลงนาม มาถนนพลับพลาไชยเดี๋ยวไปจบข้างนอกหน้าร้านเลยดีกว่าไป เธอเป็นยังไงนี่ได้ของมาฝากแม่แล้วคือมีทั้งขนมเปี๊ยะใช่ป่ะแล้วก็มีตุ๊บตาบอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานก็คือเป็น5ร้านถือว่าจุกอยู่อย่าบอกว่าเบา5ร้านก็ถือว่าเยอะแล้วใครจะเดินกินแบบฉันได้แล้วก็วันนี้พยายามจะจัดโซนให้ใหม่เดี๋ยวถ้าบอกเยาวราชอ่ะมันก็จะแบบเดินตรงนู้นตรงนี้หาจุดไม่เจอแต่วันนี้บอกว่าเป็นเยาวราชภาคแปลงนามจนถึงถนนพลับพลาไชยภาคกลางวันด้วยเพราะฉะนั้นมันเดินหาง่ายอะไรอย่างเงี้ยเดินกันมากินง่ายๆเดินตามรอยกันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานกับแปลงนามและถนนพลับพลาไชยก็ถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงเจอกันใหม่ vlog หน้าอาจจะมีแบบเยาวราชภาคอื่นๆในโซนใกล้ๆตรงนี้มาอีกอะไรอย่างนี้แต่ได้ขนมแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวขอข้ามไปเคลพอตคิงไปเอาหมูสับน้ำเลียบข้าวอบหมูสับน้ำเลียบที่ซื้อให้แม่ก่อนสั่งเขาไว้เดี๋ยวไปเอากลับบ้านละโอเคบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆ